สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาเดือนกันยายน 2567 กันนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักวันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะสำรับเดียวเลย Goddess นะคะ ในการทำนาย โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆอลิสขอเปิดภาพรวมกันนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรัก เรามาดูเรื่องไหนเด่นที่สุด แล้วความรักอลิสจะมาเปิดอีกคลิปหนึ่งให้นะคะเอาความรักล้วนๆเลยเพื่อนๆ คนที่รอคอยความรักอยู่นะคะ โอเค อลิสขอ 5 ใบแรกก่อนนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ เป็นไพ่Temperance นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไพ่ Major ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลย 2 ถ้วยนะคะ การพบรัก เป็นไพ่ 9 ไม้เท้าค่ะ เด่นเรื่องการเปลี่ยนงานนะเพื่อนๆ หรืออุปสรรคด้านการงาน แล้วไพ่ 6 ไม้เท้าขึ้นมาค่ะ ความสำเร็จทางด้านการงานโห contrast กันมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ King ถือเหรียญขึ้นมา ฐานะการเงินที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือได้พบคู่ที่อุปถัมภ์ก็ได้เพื่อนๆ เรามาดูกันตั้งแต่ไพ่ใบแรกก่อนนะ ไพ่ Temperance ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลย มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเพื่อนๆ ขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงของแต่ละคนเนี่ย ได้ทุกเรื่องเลยนะ Temperance ขึ้นมา การเปลี่ยนงานเนี่ยแล้วมันขึ้นมาเนี่ย Nine of Wands เนี่ยเด่นมากนะ การมีอุปสรรคทางด้านการงาน แล้วคุณฝ่าฟันไปได้เนี่ยไพ่ประสบความสำเร็จนะคะ ต่อสู้ชัยชนะอุปสรรคเนี่ย6ไม้เท้าขึ้นมาเด่นเรื่องการงาน หรือว่าคุณมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงาน เปลี่ยนสายงาน หรือทำงานอะไรที่มันยากมากๆเนี่ยแล้วคุณรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ แล้วคุณอยากเปลี่ยนงานก็ได้นะ หรือว่าด้วยความสามารถของคุณเนี่ย เพราะว่าคิงถือเหรียญขึ้นมา มันถึงได้ชนะอุปสรรคได้ เพราะมี6ไม้เท้าขึ้นมานะคะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านครอบครัวก็ได้นะ คนรักนะสำหรับคนโสดที่กำลังรอคอยความรักอยู่นะสองถ้วยเนี่ยมันตามขึ้นมาติดๆ ต่อให้เป็นเดือนกันยายนนะเพื่อนๆ ดาวของคุณเนี่ยอันนี้ลัคนาราศีสิงห์นะคะ ดาวอาทิตย์ ดาวประจำลัคนาราศีสิงห์เนี่ยก็ยังเป็นเกษตราธิบดีอยู่นะ ก็ยังอยู่ในเรือนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจนถึงประมาณเอาเป็นว่าถึงกลางเดือนกันยายนละกันนะคะ ซึ่งเวลาที่ดาวกลับบ้านตัวเอง คุณจะมีชีวิตชีวามากเป็นพิเศษ มีเสน่ห์แรงดึงดูดเพศตรงข้ามมากเป็นพิเศษนะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเพศชาย เพราะฉะนั้นชาวสิงห์บางคนนะอลิสบอกบางคนเพราะพื้นฐานดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันเนี่ยมีเกณฑ์ได้พบรักนะเพราะว่า2ถ้วยมันขึ้นมานะคะ ต่อให้มันจะมีดาวเสาร์เนี่ยมาเล็งลัคนาราศีเป็นพินทุบาทอยู่เนี่ย2 ปีครึ่งก็ตามนะอันนี้ลัคนาราศีกุมนะคะ ตอนเนี้ยดาวอรินะมาจากภพเรือนอรินะดาวเสาร์นะคะ มาจากภพเรือนมังกรเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่ในราศีกุม มันจะมีความอึดอัดเป็นกรรมเก่าก็ได้นะคะ เป็นเจ้ากรรมนายเวรนะว่าง่ายๆนะมาเล็งคุณอยู่เพราะฉะนั้นน่ะเกี่ยวกับด้านความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะอึดอัดมากเป็นพิเศษ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหากับชีวิตคู่อะไรเลย เพื่อนๆแบบไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะ มีหลายคนได้มีเหตุต้องเลิกรากันไปนะคะ หรือจบไม่สวยนะหรือมีการหย่าร้างกันเกิดขึ้นนะคะ เวลาที่ดาวเสาร์มาเล็งดวงชะตา โอเค แล้วเป็นไพ่ใบที่ 3 ขึ้นมา อย่างที่บอกเนี่ย อุปสรรคด้านการงาน การเปลี่ยนงานเด่นมากๆ ถ้าใครกำลังรอคอยงานอยู่นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้นะ เพราะว่าเวลาดาวอาทิตย์อะกลับเข้ามาเป็นเกษตราธิบดี passion คุณจะมีแรงบันดาลใจ มีชีวิตชีวา อยากริเริ่มสร้างสรรค์ อยากคิดอะไรใหม่ๆก็ได้ ทำกิจกรรมใหม่ๆ สังคมอะไร พบปะเพื่อนฝูงที่คุณไม่เคยอยากจะทำมาก่อนอะมีความเศร้าสร้อยเหงาหงอยก่อนหน้านี้นะคุณจะมีแรงฮึดในการทำมากขึ้นแล้วเนี่ย6ไม้เท้ากันขึ้นมานะคะไพ่ที่ดีที่สุดของไม้เท้านะก็คือ1ไม้เท้าเนี่ยนะคะโอกาสใหม่ๆในการทำงานนะแล้วก็เนี่ย6ไม้เท้าขึ้นมานะคะการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่อให้มันจะมีอุปสรรคแบบ9ไม้เท้าอยู่บ้างแต่ว่าผ่านพ้นไปได้นะแล้วคิงถือเหรียญขึ้นมาคิงถือเหรียญเนี่ยมีหลายความหมายนะ แล้วมีไพ่2ถ้วยขึ้นมาเลยข้อแรกเลยเนี่ย คุณมีเกณฑ์ได้พบคู่อุปถัมภ์ก็เป็นไปได้นะคะเด่นมากๆเรื่องนี้หรือว่าการทำงานธุรกิจการงานของคุณยิ่งถ้าใครทำการค้าขายต้องมีการพบปะเจรจาลูกค้า connection อยู่บ่อยๆนะคิงถือเหรียญขึ้นมาเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยนะคะ ลักษณะของคิงถือเหรียญนะคือข้อแรกเลยเนี่ยเป็นคนอ่านใจคนเก่งเป็นคนเก่งในด้านการทำงานการหาเงินคิดอะไรเป็นธุรกิจไปหมดนะคะยิ่งใครทำธุรกิจอะไรเป็นของตัวเองนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาโอกาสประสบความสำเร็จเจริญในหน้าที่การงานสูงมากๆเลยนะขออีก5ใบนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาโอ้เป็นไพ่ The Empress ค่ะ Abundance เนี่ยความมั่นคงทางด้านการเงินนะคะแล้วตาม King ถือเหรียญมาติดๆเลยไพ่ใบที่2 6ถ้วยมีการพบรักแบบเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะแล้วเป็นไพ่ Queen ถือดาบขึ้นมาค่ะแล้วเป็นไพ่โอ้7ดาบขึ้นมาอีกแล้วบางคนถูกแทงข้างหลังก็มีนะแล้วเป็นไพ่8ดาบขึ้นมานะการที่คุณแบบอึดอัดนะในความรักความสัมพันธ์ส่วนใหญ่มันเด่นนะหรือในชีวิตก็ได้นะคะโอเคเรามาดูกันตั้งแต่ไพ่ใบแรกเลยนะคะ The Empress ขึ้นมาไพ่ใบแรกเนี่ย ข้อแรกเลยเนี่ยเด่นเรื่องการมั่งคั่งการมีเงินมากยิ่งขึ้นแล้วตามคิงถือเหรียญมาติดๆนะคะหรือว่าคู่ที่เข้ามาคนนี้นะเพราะ2ถ้วยมันขึ้นมามีการพบรักใหม่เกิดขึ้นคู่ที่คุณถูกใจแล้วเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์เนี่ย6ถ้วยเด่นมากๆนะคะเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์จะบอกเป็นแฟนเก่าก็ได้นะเอาจริงๆเพราะว่าไพ่ใบนี้มีหลายความหมายนะเพื่อนๆหรือว่าเป็นรักต่างวัยได้เช่นกันแล้วเข้ามาเนี่ยทำให้คุณสุขกายสบายใจมากยิ่งขึ้นคือไพ่ใบเนี้ยได้คู่อุปถัมภ์นะคะเด่นมากๆ The Empress ขึ้นมาแล้วไพ่ใบที่2เนี่ยคือไพ่6ถ้วยเนี่ยอย่างที่อลิสบอกเลยมีการเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์เพื่อนๆรอรักเก่าอยู่หรือเปล่าชาวสิงห์ไม่มีทางรอรักเก่าหรอกนะเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆเอาอย่างนี้ละกันไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะเพราะชาวสิงห์ยังไงก็เป็นชาวสิงห์วันยังค่ำมาเป็นชาวธาตุไฟนะเพื่อนๆคุณมีไพ่หญิงแกร่งนะเป็นไพ่ประจำลัคนาราศีนะเพื่อนๆคือตัดคนไหนออกไปแล้วเนี่ยแบบควีนถือดาบขึ้นมาเนี่ยตัดคนไหนออกไปแล้วนะคุณตัดอะตัดเป็นแบบตัดขาดกันเลยอะตัดเป็นตัดตายกันเลยนะคะแบบไม่เผาผีกันเลยอะเพราะฉะนั้นรักที่เข้ามา อลิสขอ confirm นะว่าเป็นรักใหม่นะคะเข้ามาหรือถ้าเพื่อนๆรอรักเก่าอยู่ก็ได้เช่นกันนะมันก็คืออีกความหมายหนึ่งนั่นเองไพ่ใบที่3เนี่ย Queen ถือดาบขึ้นมา จริงๆมีหลายความหมายนะเพื่อนๆถ้าเป็นการใช้ชีวิตนะการที่คุณมีอุปสรรคในการใช้ชีวิตหรือในด้านการงานนะเพราะว่าก้าวไม้เท้ามันขึ้นมาแล้วขึ้นมาข้างใต้เนี่ย Queen ถือดาบคุณใช้ความแบบเด็ดเดี่ยวอะการต่อสู้เนี่ยฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ถ้าเป็นด้านความรักไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคือเป็นคนที่ใจเด็ดนะเป็นคนรักใครรักจริงนะแต่รักคนยากมากๆเลยนะคะกว่าจะเปิดใจให้ใครเนี่ยเข้ามาสักคนหนึ่งเนี่ยโอ้โหแต่ถ้าคุณน่ะถูกหักหลังนะเนี่ย7ดาบมันขึ้นมาเพื่อนๆ betrayal นะคะคือการที่ถูกหักหลังเนี่ยสำหรับชาวสิงห์บางคนนะ อาจจะมีการถูกหักหลังแทงมือที่3แทงข้างหลังกันเกิดขึ้นเนี่ยอลิสรู้สึกว่าคุณน่ะตัดคนนั้นออกไปจากชีวิตคุณนะเพราะว่าควีนถือดาบมันขึ้นมาก่อนหน้านี้อาจจะมีการจบความสัมพันธ์มาแล้วก็ได้แต่ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ถามว่ามันตัดง่ายขนาดนั้นไหม8ดาบมันขึ้นมามันมีความอึดอัดมากๆเลยนะคะในความสัมพันธ์เหมือนถูกปิดหูปิดตานะ8ดาบเหมือนมืด8ด้านนะทำอะไรไม่ถูกถ้าเกี่ยวกับด้านความรักนะแต่ว่าคุณผ่านพ้นมันมาได้นะเพราะว่าควีนถือดาบเนี่ยมันขึ้นมานะคะความหมายเด่นของควีนถือดาบนะคะคือรักใครอ่ะโอ้โหทุ่มให้หมดนะตักอ่ะแต่ถ้าไม่รักแล้วอ่ะหรือโดนหักหลังเนี่ยโอ้โหแค้นฝังหุ่นกันเลยทีเดียวมาดูกันที่ไพ่7ดาบนะคะ7ดาบขึ้นมาไพ่ใบนี้มีหลายความหมายนะข้อแรกเลยด้านความรักความสัมพันธ์คือถูกหักหลังมือที่3คบซ้อนก็ได้เพื่อนๆเนี่ยมันคือถูกหักหลังนะคะถ้าเป็นไพ่เกี่ยวกับด้านการงานไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคืองานล้นมือทำไม่ทันนะคะมันจะมีเรื่องอะไรประดังประเดเข้ามาหมดนะแต่ถามว่าคุณผ่านพ้นไปได้ไหมถ้าควีนถือดาบขึ้นมานะเนี่ยต้องใช้ความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวแล้วก็มุ่งมั่นเนี่ยเพราะถือดาบมันต้องมีการต่อสู้นะเพื่อนๆเนี่ยเราไพ่อุปสรรคขึ้นมานะ9ไม้เท้าขึ้นมาแต่ผ่านพ้นไปได้นะเพราะโชคดีที่ว่ามีไพ่6ไม้เท้ามันขึ้นมาแล้วก็อีกด้านหนึ่งไพ่ใบนี้เด่นมากๆเลยคือเรื่องคนต้มตุ๋นหลอกลวงพวก call center พวกอะไรที่มันจะมาเอาผลประโยชน์จากเราอะเพราะฉะนั้นระวังเรื่องนี้นะคะ7ดาบมันขึ้นมาแล้วไพ่ใบนี้ใบสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเดี๋ยวเพื่อนอลิสมาเปิดต่อให้อีก3ใบนะ8ดาบมันขึ้นมาเกี่ยวกับปัญหาชีวิตนะความอึดอัดความคับแค้นใจความมืด8ด้านทำอะไรไม่ถูกแล้วขยับตัวไม่ได้ดิ้นไม่ได้เหมือนยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บอะเพื่อนๆเดินต่อข้างหน้าก็เดินไม่ได้ ถอยหลังก็ถอยไม่ได้อีกมันเกี่ยวกับสภาวะจิตใจมากกว่านะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเราดูพลังงานรวมนะอลิสรู้สึกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับด้านการงานอะ รู้สึกว่ามันเป็นการใช้ชีวิตซะมากกว่านะคะหรือว่าเป็นเกี่ยวกับด้านความรักความสัมพันธ์ถ้าเพื่อนๆตอนนี้ชาวสิงห์กำลังมีปัญหาอยู่นะโอเคอลิสขอเปิดต่ออีก3ใบนะคะไพ่ใบแรกโอ้ The Devil ขึ้นมาค่ะใบที่2ขึ้นมาอัศวินถือถ้วย ไพ่ใบที่ 3 โอ้โห1ดาบนะคะ ไพ่ Victory ชัยชนะ ดูกันตั้งแต่ไพ่ใบแรกก่อนนะคะ ไพ่ The Devil ถ้าเป็นความหมายเดี่ยวๆของไพ่ใบนี้เลยนะเพื่อนๆนะ คือเป็นกิเลสตัณหาราคะนะคะ การถูกควบคุมผูกมัด เป็นไพ่หมดกำลังใจก็ได้ หรือว่ายังเป็นไพ่ได้รับกำลังใจได้เลยนะ เพราะฉะนั้นมันต้องดู energy ภาพรวมประกอบ แล้ว energy ที่มันขึ้นมาเนี่ย การที่คุณได้มี2ถ้วยนะกับ6ถ้วยขึ้นมาเนี่ยกำลังจะมีคนเข้ามาผูกมัดชาวลัคนาราศีสิงห์หรือว่าเป็นคุณเองเนี่ยแหละที่อยากจะไปผูกมัดเขาคลั่งรักเขานะคะ หรือว่าการที่ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนสิงห์นะคะ ถึงกลางเดือนกันยาเนี่ยทำให้คุณมี passion อะไรบางอย่าง มีแรงบันดาลใจมีไฟนะเพื่อนๆ อยากจะทำนู่นทำนี่เนี่ย เพื่อนๆดูนะความหมาย rebirth นะคะ การเกิดใหม่ที่คุณมีความสดใสขึ้น อยากจะทำนู่นทำนี่มากขึ้นก็ได้ เพราะดาวอาทิตย์เป็นธาตุไฟนะเพื่อนๆ เอาไพ่ใบที่2ขึ้นมานะคะ อัศวินถือถ้วย ไพ่ใบนี้เด่นมากนะ เรื่องเกี่ยวกับคนมามอบความรักให้อัศวินนะคะ ถือถ้วย ถ้วยเนี่ยหมายถึงความรัก เอาความรักมายื่นให้คุณนะ เป็นไพ่ของการ propose การขอแต่งงานได้เช่นกัน แล้วเนี่ยเข้ามานะ The Devil มันตาม The Devil ขึ้นมาติดๆ คือเข้ามาผูกมัดนะ เข้ามาคลั่งรักก็ได้นะคะเพื่อนๆ อย่างที่อลิสบอกเลยเวลาดาวอาทิตย์นะเข้ามาอยู่ในเรือนลัคนาราศีสิงห์แล้วเป็นเกษตราธิบดีนะ ตอนนั้นนะคุณจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากเป็นพิเศษนะ2ถ้วยกับ6ถ้วยขึ้นมา บางคนถึงขนาดมีเกณฑ์ได้พบคู่ในช่วงนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นนาทีทองของชาวลัคนาราศีสิงห์นะ แล้วมีไพ่1ดาบขึ้นมาชัยชนะ victory การประสบความสำเร็จนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาการเปลี่ยนแปลงได้ทุกเรื่องนะ แล้วมีไพ่ victory ขึ้นมาจบท้าย เพราะฉะนั้นอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือแม้กระทั่งเรื่องความรักเนี่ยที่มันมีความอึดอัดขับข้องใจนะคะ หรือว่า7ดาบขึ้นมาการถูกแทงข้างหลังอ่ะ คุณชนะอุปสรรคนั้นนะ อาจจะเหน็ดเหนื่อย อาจจะหนักหน่อย เพราะว่า1ดาบมันเหมือนคุณต้องถือดาบอะในการฝ่าฟัน มันไม่ได้ถือถ้วยนะเพื่อนๆนะ หรือมันไม่ได้ถือไม้เท้า เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคุณฝ่าฟันไปได้ไหม โอ้โห ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ ชัยชนะอุปสรรคทั้งปวง อลิสขอสรุปนะคะ ง่ายๆ อย่างนี้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ ขอเป็นเรื่องงานก่อนละกัน ถ้าใครนะ ต้องการที่จะเปลี่ยนงานนะคะ ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับสายงานก็ได้ ถึงแม้ว่าการงานจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะ แต่คุณฟันฝ่าไปได้นะ เพราะว่า 6 ไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดของการงานขึ้นมาเลยนะคะ การประสบความสำเร็จ การได้เลื่อนขั้นก็ได้นะ คุณอาจจะมี connection ดีๆเกี่ยวกับเรื่องงาน ทำให้ยิ่งใครทำธุรกิจส่วนตัวการค้าการขาย King of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย โอกาสได้คู่ค้าคู่สัญญาอะไรใหม่ๆ หรือการประสบความสำเร็จด้านธุรกิจเนี่ยดีมากๆเลย แม้จะมีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่คุณได้ไพ่เนี่ย ควีนถือดาบขึ้นมากับ1ดาบขึ้นมา2ใบนี้นะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ในด้านการเงินนี่ไพ่โอ้โห สองใบนี้นะปังสุดๆนะเพื่อนๆ The Empress กับ King ถือเหรียญ คือคนที่มีฐานะการเงินที่ดีขึ้นมากๆเลยนะ หรือว่าการได้รับการ support จากคู่ครองก็ได้นะคะ เด่นส่วนเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับด้านความรักขึ้นมาสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่กำลังโสดอยู่ คุณกำลังรอคอยคู่อยู่นะ ช่วงนี้จริงๆเป็นช่วงนาทีทองนะ ดาวอาทิตย์กลับบ้านในรอบ1ปีเป็นเกษตราธิบดี เพราะฉะนั้นน่ะมันจะมีชีวิตชีวามากขึ้น มีแรงดึงดูดเพศตรงข้ามมากขึ้นก็ได้ เพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำเพศชายเนี่ย แล้ว2ถ้วยมันขึ้นมา 6 ถ้วย การพบรักใหม่ที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ชอบกันทั้งคู่นะคะ มีการคลั่งรักกันเกิดขึ้น หรือการเข้ามาผูกมัดก็ได้ เพราะว่า The Devil มันขึ้นมา แล้วยิ่งมีอัศวินถือถ้วยขึ้นมานะ คือคนเข้ามามอบความรักให้นะเพื่อนๆ แล้วยิ่งเนี่ยไพ่ Temperance ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลย การเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน หรือแม้กระทั่งความรักก็ได้นะคะ การโยกย้ายถิ่นฐาน การเปลี่ยนสายงาน การเปลี่ยนงาน การเปลี่ยนสังคม การเปลี่ยนเพื่อน การเปลี่ยนแฟนเนี่ย ได้หมดเลย Temperance ส่วนใครที่มีปัญหาด้านความรักนะ โอ้โห สำหรับนี้มัน contrast มันแตกต่างกันมากๆเลย บางคนมีเกณฑ์ได้พบหรือจบมาแล้วนะเพื่อนๆ เราได้พบรักใหม่ หรือตอนนี้ใครที่กำลังมีปัญหาด้านความรักความสัมพันธ์อยู่นะ เพราะยังไงดาวเสาร์มันก็เป็นดาวเสาร์นะเพื่อนๆ แล้วมันอยู่มานานด้วยนะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวตรีเทพเนี่ย มันจะอยู่2ปีครึ่งนะ แต่คุณผ่านมันมาได้แล้วอ่ะ 2ปีนะ มันจะไม่มีอะไรหนักไปกว่านี้แล้วเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็แค่ประคองประคอง จนกว่าดาวเสาร์เนี่ย มันจะหลุดออกจากลัคนาราศีกุมไม่มาเล็งลัคนาราศีคุณนะ เนี่ยมันจะมีความอึดอัดในด้านความสัมพันธ์ความรักนะคะ หรือด้านอื่นๆก็ได้เพื่อนๆ ยิ่งด้านการงานนะ ยิ่งดาวเสาร์มาเล็งนะ มันเป็นดาวแห่งความหนักความเหนื่อยความอึดอัดเนี่ย 8 ดาบ คือมันมีความมืด 8 ด้านทำอะไรไม่ถูกนะ แล้วเนี่ย 7 ดาบขึ้นมาคืองานล้นมือทำไม่ทันประดังประเด หรือในด้านความรักนะ คือการที่แบบถูกแทงข้างหลังมือที่3 การคบซ้อนไม่ไว้ใจเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ด้านความรักเนี่ย ถามว่าชาวสิงห์ผ่านไปได้ไหม หนักนะ มันไม่ได้ง่ายๆนะเพื่อนๆ เมื่องั้นดาบเนี่ย ทั้งควีนถือดาบเนี่ย แล้วก็1ดาบมันไม่มีทางขึ้นมานะคะ แต่ว่าชาวสิงห์คุณก็คือยังเป็นชาวสิงห์อะ อลิสรู้สึกว่าคุณมีความแข็งแกร่งนะ คุณมีการบริหารการจัดการทุกๆสิ่งทุกๆอย่างได้ค่อนข้างดีนะคะ มากกว่าลัคนาราศีอื่น เมื่ออย่างนั้นไพ่ประจำลัคนาราศีคุณน่ะจะไม่เป็นหญิงแกร่งหรอกนะคะ ไพ่ Strength คือหญิงแกร่งขึ้นมานะ คือการบริหารการจัดการชีวิตที่เป็นระบบระเบียบดีมากๆเลย เนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะคะ เพราะว่า1ดาบขึ้นมาแล้วก็ควีนถือดาบ คุณสามารถตัดคนที่มันทำให้คุณทุกข์อะ ทำคนที่ไม่ใช่สำหรับคุณเนี่ยออกไปได้นะ โอเค วันนี้จบแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ขอให้เพื่อนๆคิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง คิดคู่นะคะ ได้คู่ที่เข้ามาแล้วถูกใจคุณมากๆเลยด้วย โอเค วันนี้จบแล้วขอบคุณค่ะ